สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเราในช่อง On Tube โอ้โห ระเบิดพลังไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยว one day trip นะคะ ที่บางแสนชลบุรีเรานี่แหละค่ะ แล้วก็อาจจะไปถึงศรีราชาด้วยเนาะนะคะ วันนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ว่าจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะสำหรับ one day trip วันนี้นะคะ ใช่ไหมสกาย อันดับแรกไปไหนก่อน ไปหาอะไรกินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะ ไปกันเลย
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอพาทุกคนนะคะมาทานอาหารเช้าที่ร้านตรงข้ามนั้นเลยค่ะ ซึ่งก็คือร้านโกปี๊ฮับนั่นเองนะคะ เป็นสไตล์ติ่มซำนะคะ แล้วก็ชาชักค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าหน้าร้านนะคะ ซึ่งถ่ายรูปออกมาก็คือสวยค่ะทุกคน บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามาถึงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปเช็คอินไว้นะคะ ภาพจะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันเลยนะคะ ซึ่งภายในร้านนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะสำหรับการสั่งอาหารเมนูน้ำต่างๆนะคะ โดยบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จัดได้อย่างสบายแล้วก็น่านั่งเลยค่ะทุกคน สำหรับการสั่งอาหารที่นี่นะคะ เราก็จะมาเลือกเมนูอาหารที่เราชอบนะคะ พวกติ่มซำต่างๆเนี่ยได้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้เลยนะคะ โดยเลือกเมนูที่ชอบนะคะ แล้วก็พนักงานก็จะจดแล้วก็บันทึกไป แล้วก็เป็นเมนูที่จะนำมาเสิร์ฟเรานะคะ ในภายหลังที่โต๊ะอาหารของเราค่ะ โดยเมนูนะคะก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ชอบเมนูไหนก็จัดกันเลยค่ะ สำหรับโซนด้านนอกนะคะ ก็จะมีเมนูนะคะปาท่องโก๋นะคะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบกันเลยนะคะ ทอดใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ อ้อลืมบอกทุกคนไปค่ะว่ามันจะมีโซน outdoor ที่เป็นการนั่งด้านนอกได้เลยนะคะ ก็จะมีโต๊ะประมาณนี้ค่ะทุกคน มาแล้วค่ะเมนูแรกของเรานะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำชาด้วยนะคะ ร้อนๆเลยค่ะเหมาะกับเมนูเช้ามากเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะปาท่องโก๋นะคะกับใบเตยค่ะมันเข้ากันมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะที่ไม่พลาดนะคะคือโอเลี้ยงนะคะที่มันเป็นเมนูเช้าที่เราชอบเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เมนูที่เราชอบก็มาแล้วค่ะ เป็นเมนูบักกุเตนะคะ เมนูนี้นะคะ ใครชอบหมูกระดูกนุ่มๆนิ่มๆนะคะ เนื้อเปื่อยๆนุ่มๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ ซึ่งเมนูนี้เองนะคะ ก็ถูกใจเด็กๆเป็นพิเศษค่ะ เด็กๆทานได้อร่อยดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูเครื่องเคียงทั้งหลายแหล่นะคะ ก็เริ่มทยอยมาค่ะ รวมไปถึงเมนูติ่มซำนะคะ ที่เขาไปนึ่งให้เราแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเสิร์ฟที่โต๊ะแบบนี้เลยนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูเครื่องเคียงนะคะ หน้าตาน่าทานทุกอย่างเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือโจ๊กค่ะ ต่อไปขอจัดแจงเมนูติ่มซำทั้งหลายแหล่นะคะ ที่สั่งไปเนี่ยให้ทุกคนดูนะคะ ว่าหน้าตามันน่าทานแค่ไหนคะทุกคน มันเยอะมากแล้วก็มันน่าทานไปทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ก็เหมือนที่บอกทุกคนไปตอนแรกนะคะ ที่เราสั่งที่เคาน์เตอร์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปนึ่งแล้วก็นำมาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ เราแค่นั่งรอนะคะ เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟก็จะได้ทานเมนูอร่อยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ต่อไปก็จะขอชิมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแต่ละเมนูคือว้าวมากค่ะ แล้วก็อร่อยถูกปากเรามากๆเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะจัดไว้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ค่ะ ถ้าใครชอบร้านนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ถนนเส้นพระยาสัจจานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าสำหรับ One Day Trip ของเราต่อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ Meow on Tube ค่ะ